ทุกคนมากินส้มตำแซ่บๆกันนะคะ นี่วันนี้เราจะทำน้อย อันวันนี้เราใส่มะนาว ปกติจะไม่เคยใส่มะนาวแต่วันนี้มีมะนาวลูกเดียว เราใส่พริก1 เม็ด อันนี้เราหักครึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูพริก หักครึ่ง เพราะว่ามันเผ็ด สีแดงแจ๊ด มากินกัน นี่ ทำเองนะ วันนั้นที่หนูทำเส้นเล็กอ่ะ หนูลืมที่พ่อบอก หนูก็เลยได้แผลมาตรงนี้ แต่หนูหายแล้ว ตอนนั้นอ่ะ หนูแบบเอาวันนี้อ่ะพ่อบอกตอนพ่อบอกว่าให้เอาวันนี้อยู่ที่เดิม ทีนี้ก็เอามะละกอไถไถแต่ตอนนั้นอ่ะหนูอ่ะเอาวันนี้อ่ะไถไถ มะละกอก็อยู่ที่เดิม แล้วทีนี้ ไม่ได้อ่ะ มันกลิ่นเปรี้ยวๆเพราะว่ามีมะนาว อันนี้เราอ่ะจะใส่อันนั้นไม่เยอะนะ ก็คืออะไรนะ น้ำปลาใส่เยอะๆ
100 ถึง 1,000 บาท สืบสวนนครบาลจึงแฝง
เออคิดไม่ออก
นักเรียนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังพบนายธรรมศักดิ์เข้าไปหลอกลวงและบังคับขอเงินนักเรียนจำนวน3 รายจึงกระจายตัวเข้าจับกุมในชั้นจับกุมนายธรรมศักดิ์นั้นให้การ
คิดว่าจะกินไม่อิ่มนะ
แล้วจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายธรรมศักดิ์นั้นก่อเหตุกรรโชกทรัพย์ผู้เสียหายมาแล้วกว่า200 คนก่อเหตุมาตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนปัญหาไทยพีบีเอสรับแจ้งว่านายทรงวุฒิเดชภูอายุ 34 ปี สูงประมาณ 175 เซนติเมตรรูปร่างสูงส่งผิวดำแดงผมสั้นมีข้าง อำเภอบางแขมจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม
มันหยุดกินไม่ได้
ดีๆกับกิจกรรม
เป็นไข้แล้ว
ส่งสุขข้ามปีสวัสดีปีใหม่ 2568 ผ่านทางไลน์แอทไทยพีบีเอสค่ะลุ้นรับเซตหูฟังบลูทูธฟรี 25 รางวัล โดยคุณผู้ชมสามารถเพิ่มเพื่อนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipbs.or.th/addline นะคะพร้อมทั้งดาวน์โหลดปฏิทินไทย PBS ชุดพิเศษ Best of Thai PBS ในรูปแบบดิจิทัลค่ะ
ปกติเราใช้มือแต่วันนี้เราใช้ช้อน เพราะว่ามือเปื้อน จะหมดแล้วว่าอยากจะไปตามอีกนะ แล้วเราก็จะหยุดคลิปก็ไปตามต่อ เขาบอกว่ามะละกอน้อยมาก ที่บ้านเรามีมะละกออยู่ เมื่อนี้เราก็ตำมะละกอ วันนี้เราก็จะกินมะละกอ เดี๋ยวแม่เราจะมาแล้วที่กรุงเทพก็คือแม่น้ำ
ปัญหาด้านเกี่ยวกับการบริโภคผู้บริโภคสามารถส่งผู้บริโภคกันดิฉันเชื่อว่าหลายคนมักเจอปัญหาที่จะชอบซื้อของออนไลน์
เดี๋ยวจะไปตำอีกก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเราทำเสร็จแล้ว เราได้แผลมาด้วยแบบเจ็บมากก็คือ ตรงเล็บ แบบเล็บมันออกอะแล้วทีนี้มันโดนเนื้อด้วย ดูสิ เดี๋ยวเราลองทำไหวนะ แบบมันโดนอะไรไม่ได้เลยตอนนั้น
มันก็จะมีประเด็นเรื่องของการสบเนี่ยนะคะเราก็จะเน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ให้มากขึ้นแต่ปัจจุบันก็ทำอยู่นะคะเรามีแผนการแข่งขันประชาสัมพันธ์ระดับประเทศคืนได้ภายใน7 วัน แล้วก็สินค้าเนี่ยก็คือเป็นกรณีอาจจะไม่ชอบสินค้าไม่ชอบซื้อ
อันนี้มือซ้าย
คืนไม่หมด
เราขนาดมือขวา
ที่จะคืน
อันนี้มือซ้าย ขวาซ้ายขวา
ผู้ประกอบธุรกิจหรือพวกตัวแทนขายตรง
มันแสบมาก
ก็ต้องคืนเงินให้กับผู้บริโภคภายใน15
แบบเหมือนนิ้วแข็งอยู่เลยอะตอนเนี้ย
ตรงนี้นะคะ
สะบัด
จะมีการคุ้มครอง
อ้าวทุด
ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขายตรงหรือเป็นขายสินค้าออนไลน์นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของผลตอบแทนที่จูงใจนะคะแบบลงทุนน้อยได้ค่าตอบแทนเยอะ
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่สี่ห้าฟอง อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ปีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา เต่าดำแลเต่านา อยู่ในน้ำกับจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
วิสาหกิจชุมชนอันนี้ถ้าเขาไปขึ้นทะเบียนหรือไปจดทะเบียนตามกฎหมายเฉพาะก็สามารถ
มันจะเหลือแล้วตรงนี้
คืนให้กับผู้บริโภคได้เลย แล้วก็เรื่องค่ะ
ผมกำลังหาแบบเขาเรียกตลาด เช่นบ้านสวนไรสุข
ค่ะ